สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะวันนี้เราก็จะมาใส่บาตรกันนะคะ
แรกๆนะป้าถูกเหลือเหลือประมาณสิบ สิบเอ่อสิบคนนี่แหละสิบท่านนะที่
รอพระอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ยูว่าหาชื่อไม่เจอป้าก็เลยคิดป้าก็เลยบอกในไลฟ์นะคะว่าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่ สั่งของแล้วของยังไม่ถึงนะคะของยังไม่ถึงให้ป้าส่ง
นี่ค่ะใส่บาตรค่ะใส่บาตร ใส่บาตรนะคะ
อ๋อมีคนส่งหลายคนแล้วเขาส่งมาทางไลน์ป้า
นั่นนะเอง
ได้ของนะป้าอะไรอย่างนี้นะ
มันกลัว
ก็
ครับฝั่ง
ให้ เอฟ ซี นะคะทักมาในไลน์ป้าได้เลยนะ ป้าจะเตรียมอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ของไม่ได้เสื้อนะคะก็ทักไลน์มาเลย add
เอ๊ะ
add ไลน์ ไอ ดี ป้ามาเลยนะคะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ป้าจำได้แค่สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ D E L M D ผิดหรือเปล่า ตัวนี้ที่ป้าใส่อะไรคะชอบจังนี่ค่ะเป็นผ้ามัดมัดย้อมคามนะมัดย้อมคามนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมส่งนะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมส่ง นี่ป้าใส่ไซส์อะไรเนี่ยไซส์ M นะมั้ง
ป้าสวัสดีค่ะ
L
สวัสดีค่ะป้า
จ้าสวัสดีจ้า เช้าเช้าค่ะทุกคน อันนี้ไซส์ M ป้าใส่ไซส์ M นะคะ ไซส์ M จะขนาดนี้นะ เอ็กซ์ แอล มีไหมป้า มี L หรือเปล่า ป้าดูมี L เอ็กซ์ แอล ก็จะมีเป็นสี มีนะโอ้มี เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล มีนะคะ เอ็กซ์ แอล จะเป็นสีเขียวสี สีเขียวสีขาว มี L เอ็กซ์ แอล มี ป้าโชว์กระเป๋าเลขกลับหัวหมดเลยจ้า แม่นแล้วป้าก็เลยขึ้นแต่เช้าเลย นะ ป้าไม่รู้ว่าทำไมทำไมถึงกลับหัวไง ป้าก็เลยว่า ไลฟ์เดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่
ใส่บาตรด้วยกันนะคะ เอฟซี
ขวดสีฟ้าด้านบนมีลายป้าอยู่ค่ะจ้า
ตอนนี้ก็รอพระอยู่นะคะ พระกำลังเดินมานะคะ
ขอบคุณค่ะจีจี ขอบคุณมากค่ะไปนะคะให้ลุง ให้ลุงเสื้อโชว์ด้วยใส่เสื้อโชว์ทุกวันจะขายดีครับจ้า ป้าว่าไม่ใส่โชว์ ถ้าที่สาวปานมาขายด้วยที่สายแก ใส่ยังแกมาอยู่เอ่อเดี๋ยวป้ามีหน้าร้านชัดเจนก่อนกว้างๆก่อนเนาะที่กว้างๆก่อน เดี๋ยวป้าทำแบบเป็นลักษณะก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้มาเพราะว่าเอ่อตรงนี้มันจะ เรียกว่า แคบนิดนึงนะ มีแค่ที่นั่ง <laughs> ที่ป้าเอากระเป๋ามาเมื่อกี้โอ้ย นะ กระเป๋าสั่งได้นะคะ เดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจถ้ากลับหัวกลับหางก็แอดมาที่ไลน์ป้าได้เลยนะ เพราะว่าป้าปักไว้ตรง หัวคลิปอยู่ท้ายต้นคลิปอยู่นะ ด้านล่างในคอมเมนต์นะคะถ้าใครเข้าไปก็จะเห็นในไลน์ของป้า ไลน์ผู้สูงอายุเล่นไม่เป็นจ้าว่าท่านอ๋อ เดี๋ยวจะให้แอดมินแอดมินสานะคะทักทักเบอร์มาที่แอดมินสาได้เลยแอดมิน แอดมินสาแอดมินสาเบอร์อะไร ศูนย์แปดเจ็ด สามห้า ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งห้า สามศูนย์แปดห้านะคะ เบอร์ป้าสานะคะ โทรมาได้เลยนะคะเอ่อเมื่อกี้ว่าผู้สูงอายุนะคะเล่นไลน์ไม่เป็นก็โทรมาที่เบอร์ป้าสาได้เลยเบอร์ป้า ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า สามศูนย์แปดห้า สามศูนย์แปดห้าค่ะ นะคะ จ้า จ้าศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสามศูนย์แปดห้าป้าสานะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกในการ ไลน์นะคะ add ไลน์ก็โทรเบอร์ป้าสาได้เลย ขอบคุณค่ะแอนดี้น้องนาง แอนดี้น้องนางบ้านนานะคะ มีลายแขวนผ้าและไม้แขวนเสื้อด้วยจ้าจ้าเดี๋ยวจะทยอยนะ จะทยอยทำให้ให้เป็นเป็นใหญ่ เป็นรูปเป็นร่างนะคะ อันนี้เพิ่งขายได้สามวันสี่วันเนาะตอนแรกก็ไม่ตั้งใจบังเอิญจริงๆแบบ
ตาชาญมานะคะตาชาญมา
นั่งไปนั่งมาก็แบบ เรียกอยาก
ตาชาญ
จะขายกระเป๋าตอนแรกก็ว่าจะขายกระเป๋า
ตาชาญมานะคะ
ตอนแรกอะตั้งว่าจะขายกระเป๋า
ตาชาญมา
ไปร้านกระเป๋าเขาปิด
ช่วยพระ
ก็เลยผ่านร้านเสื้อก็เลยดูเสื้อก็เลยมามีเสื้อมา
หิ้วของนะคะ สวัสดีค่ะตา
พอมากระเป๋าก็มารอบหลังนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนที่นี่ก็ขายเสื้อผ้ากันเนาะ ไม่อยากจะขายซ้ำป้าอ่านไลน์ด้วยสั่งของแล้วจ้าคุณจันจ้าป้าทยอยอ่านเมื่อคืนป้าว่าจะอ่านนะคะ
ที่ตีสอง
แต่ว่า Wi-Fi Wi-Fi ป้าไม่เป็น
กะ กะไปเสี่ยงกับบ่ถือหาเก้ากับบ่ถือตื่นเช้ามาหุ่นแล้ว
Wi-Fi ป้าไม่ได้หลงอย่างเดียว ลองมากกอดตรงเงินแม่ค่ะตามกินขาดังจ้า
อายุ
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ
ตาบอกแล้วว่าหาเก้ามันบ่ออก
อ้าว
ตาคือแม่นแท้ว่ะ
นั่น อาจารย์มาเตรียมบรรจุของนะคะ เพราะว่า พระไม่มีพระมาแล้วนะคะพระมาแล้วพระมาแล้ว จ้า เอากางเกงผ้าคามมา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ช่วยป้า อ๋อเดี๋ยวป้าดูเดี๋ยวป้าดู
Mayday Story ครับผม
จะมีชุดกระโปรงมีเสื้อเมื่อวานนี้ก็มาเยอะ
เวลาหกโมงครึ่งที่นี่นะครับผมก็จะมีการ
แต่ป้าบอกว่าร้านป้ายังเล็กอยู่นะ
ตักบาตรกันตอนนี้
เฮ้ยมีรองเท้ามาด้วยรองเท้าฮิป
ป้าแตนก็มาตักบาตรด้วยกับตาชาญ
รองเท้ามันกระเดงเลย เป็นรองเท้าเขาเรียกฮิปฮอปเหรอรองเท้าที่คือฮิปเป็นคือฮิปฮอปแต่ว่า
สวัสดีค่ะพี่เน่ง
สวัสดีครับ
มันมีสายเป็นผ้าคามนะคะเดี๋ยวเอามาให้โชว์นะคะ
พอดีใส่ทางนู้นไปแล้ว
ขามาก รองเท้าฮิปฮอป
มาดูป้าแตนนะคะป้าแตนใส่บาตรยูทูบเบอร์นะคะ
เอาทุกคนคะ
ตอนนี้ผู้คนก็พลุกพล่านพอสมควร
คนมาดูสภาพค่ะตอนนี้นะคะ
<laughs>
น้ำมันใส่บาร์ค่ะทุกคน
ใส่บาตร
เข้ามาแล้วค่ะ
หัวเขามั่มบ่เนาะ
พี่โอ๊ต
ฉลองสองแสนพัทมันโหจะ
อันนี้ก็พี่น้อยนะคะ อันนี้ก็พี่ตุ๊กตา
ต่อไปฝันก็บ่บอก
เนี่ยพี่ตุ๊กตานะคะมาใส่บาตรพี่น้อย
บอกครับบอก
แล้วก็ป้าสา แล้วก็มีป้าแตนนะคะ อ๋อลืมค่ะโทษที โทษทีค่ะโทษ ก็มีคุณลุงค่ะคุณลุงก็ใส่บาตรด้วยนะคะ
ครับใส่บาตร
นี่นะคะ
ก็ตามมาสิคะ
เอ่อมีน้องโอ้น้องโอ้ก็มาใส่บาตรด้วยนะคะ
อืม
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
มันอย่างนี้แหละ
เอ๊ะแต่ยัง
คุณหาไปไหนกล้องไปไหน
เอาไม่ไปปิดไปปิดเลย
นี่ยกคนนี้ก็ได้
ไปปิดกล้องใช่ไหม
เมนเมน
ใส่บาตร
มันจะกลับ
เออ
มา
ไม่ไม่ใช่พอดีไปโดนไอ้ภาพมัน
ไม่ ใช่ไหม
ไปไป เดี๋ยวตั้งให้
ไม่
สามร้อยบอกว่าซาเล้ง
สวัสดีค่ะพี่ไทยแล้วนะ น้องแอนใส่แล้วค่ะใส่ตรงนู้น
ครับผม
ค่ะ
โอ้ย
ดีค่ะ
ครับ ครับผม
เราจะเอาคำอวยพรเป็นภาษาเหนือ เพราะว่าเราเห็นแล้ว เราเห็นแล้ว อวยพรเป็นภาษาเหนือ เอาวันละภาษานะ
ดูค่ะ
สาธุสาธุครับสาธุ อ่ะ นั่งอยู่นั่นแหละ
พี่ถอยถอยเออ
พอลงพกเปงจวด
ลองพอเพลงจวดอุ๊ยอุ๊ย
ครับผมขอบพระคุณครับ
พี่บอกว่าลบ
นั่งอยู่นั่นแหละสาวเหนืออย่าเพิ่งไปไหน
เราเดืออย่าเพิ่งไปไหน
อวยอวยพรให้ เอฟซีเป็นภาษาเหนือ
สวัสดีค่ะ
เกี่ยวเกี่ยวกับเรา
สวัสดีเจ้า
อันนี้ก็สาธุกันทุก
ใส่บาตรวันนี้แหละอ่ะ
สวัสดีเจ้าวันนี้นะเจ้า
คนเนาะนะคะน้องแอนก็ใส่บาตรอยู่หน้า
ทุกๆคนก็มาใส่บาตรหน้าบ้านลุงพลป้าแตนนะเจ้า
บ้านยายอุ่นไปแล้วนะคะเพราะว่า จ้ะ
วันนี้ขอให้ ทุกคนโชคดีโชคดี ตลอดปีและตลอดไปทุกๆวันเจ้าเฮงๆรวยๆเลยนะเจ้า การทำบุญเนาะมันก็ ทำให้ทุกคนสบายใจเนาะมันมีความสุขนะเจ้าอย่าลืมอย่าเจ้าอยู่ที่ไหนก็ตักบาตรได้นะเจ้า
พี่อุ่นไปส่งมาแล้ว แต่ว่าเอาไป
ขอบคุณเจ้า
เยี่ยมยอดภาษาภาษาผู้ไทย
เดี๋ยวรอวันที่พีช
ไทยผู้ไทย
วันที่พีชจะมาวันที่ยี่สิบ
ผู้ไทย
น้อยแม่น้อย
ผู้ไทยได้บ่
ส่งเชียงไฮ้
อืม
ผู้ไทยได้บ่
เจียงหายเจ้าตันหอมกกอกชาแนลค่ะ
อ่าอวยพรภาษาผู้ไทย
อ้าวพี่เน่ลืมกล้องแล้วเนาะ
ป้าสวัสดีเจ้าค่ะ
มัวแต่เจ้าเจ้าอะลืมกล้องอะเจ้า
คุณป้าไฟโลนฟังกลัวประตัน
นี่นะคะ ลุงไม่ดีนะคะ ฉลองกันสองแสน sub นะคะสองแสน sub ฉลองกันแบบโอ
นี่ค่ะอย่าลืมกล้องตัวเองด้วยนะ
้นะ อะไรเศร้าเลย
ลืมจ้ะ
เดี๋ยว เอฟซีมัว
ดูดูดูเอาไปหน่อยเอา
นี่เนี่ย
ขอบคุณเอฟซี
ไปหน่อย
เนี่ยค่ะมัวแต่เจ้าลืมกล้องอยู่
ตุ๊กตา saowsuphan channel ด้วยนะคะฝาก
เจ้า
เนี่ยค่ะเนี่ย
กดไลค์ กดแชร์
เนี่ยค่ะเขาลืมกล้องตัวเอง
กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มัวแต่ลืมเจ้า